เก้า ประโยชน์ของไข่ขาวที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ หลายคนบอกโอ้โหทำไมต้องกินไข่ขาวไข่ขาวโดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคไต แพทย์จะสั่งให้ทานไข่ขาวเป็นประจำหรือแม้แต่คนที่ออกกำลังกายแล้วอยากจะให้มีกล้ามเนื้อ หรือใครที่อยากจะแข็งแรงเรามาดูกันเลยว่าเก้าประโยชน์ของไข่ขาวที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้มีอะไรบ้างมาฟังพร้อมกันเลย ประโยชน์ของไข่ขาว หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าโอ้โหไข่ขาวมีสรรพคุณมากมายเราต้องมาดูกันเลย ไข่ขาวเนี่ยตอนนี้มีการบรรจุขวดขายตามท้องตลาดมากมาย ประโยชน์ของไข่ขาวที่เราต้องรู้กันก็คือไข่ขาวสารอาหารไม่ธรรมดาไข่หนึ่งฟองมันจะมีโปรตีนและมีสิ่งที่ดีๆอะไรบ้างพี่ปลามีคำตอบแน่นอนเลยไข่ไก่ฟองใหญ่หนึ่งฟองน้ำหนักราวๆห้าสิบกรัม จะมีปริมาณไข่ขาวหรืออัลบูมินอยู่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของไข่ทั้งฟอง โดยมีน้ำหนักส่วนประกอบหลักถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีโปรตีน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ซึ่งโปรตีนในไข่ขาวก็จะมีอยู่หลายชนิดด้วยกันทั้งโอวัลบูมิน โคนัลบูมิน และอะวิดินิน ไข่ขาวหนึ่งฟองให้พลังงานเท่าไหร่พี่ปรามีคำตอบ ไข่ขาวหนึ่งฟองให้พลังงานประมาณ สิบห้า กิโลแคลอรี่ มีโปรตีน สี่ กรัม และนอกจากโปรตีนแล้ว ไข่ขาวยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุหลายชนิด ทั้งแคลเซียม วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก และ บี สิบสอง เลซิติน ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส และสารอาหารอื่นๆอีกมากมาย อีกทั้งยังมีไขมันและคอเลสเตอรอลน้อยมาก ต่างจากไข่แดงที่หนึ่งฟองให้พลังงานประมาณ ห้าสิบห้า กิโลแคลอรี่ และมีคอเลสเตอรอลประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย มิลลิกรัม คราวนี้เรามาดูประโยชน์ของไข่ขาว หูย ไข่ขาวมีประโยชน์อะไรบ้างซึ่งหลายคนยังไม่รู้ ข้อที่หนึ่ง ไข่ขาวมีโปรตีนที่มีคุณภาพที่ดี อ่ะ โปรตีนอะไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลยค่ะ ไข่ขาวมีโปรตีนอัลบูมิน ซึ่งจัดว่าเป็นโปรตีนชนิดที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้มากเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย จึงจัดได้ว่าไข่ขาวเป็นโปรตีนคุณภาพดี เหมาะกับผู้สูงอายุผู้รักสุขภาพผู้ป่วยโรคมะเร็งและผู้ที่ต้องการเสริมโปรตีนให้กับตัวเอง ข้อที่สอง กระตุ้นการทำงานของร่างกาย ไข่ขาวกระตุ้นการทำงานของร่างกายอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลยค่ะ ไข่ขาวมีกรดอะมิโน ที่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับอยู่มากด้วยเหตุนี้ไข่ขาว จึงช่วยส่งเสริมการทำงานของเอนไซม์ที่เราเรียกว่าทำให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่างราบรื่น ทั้งยังช่วยในการหลั่งฮอร์โมนต่างๆในร่างกายให้เป็นไปตามปกติด้วย ข้อที่สาม ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ไอ้ไข่ขาวช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเหรอคะ ใช่เลย ไข่ขาว โปรตีนในไข่ขาวมีปริมาณมากพอที่จะช่วยซ่อมแซมเซลล์เนื้อเยื่อในร่างกาย ป้องกันการเสียหายและการฉีกขาดของกล้ามเนื้อ นักกีฬาหรือผู้ที่ออกกำลังกายหนักๆ รับประทานไข่ขาวเสริมโปรตีนที่ร่างกาย สี่ บำรุงระบบประสาทแน่นอนเลยค่ะ เราเคยสังเกตตัวเองไหม อายุที่มากขึ้น ร่างกายของเราเนี่ยถูกใช้มานาน ระบบประสาทเราก็ต้องมีการบำรุง ไข่ขาวช่วยบำรุงระบบประสาทได้อย่างดีเยี่ยมมาฟังกันเลย ใช่เลยค่ะ ไข่ขาวมีวิตามิน และแร่ธาตุค่อนข้างมาก โดยเฉพาะวิตามิน บี ที่เป็นวิตามินสำคัญที่ช่วยบำรุงระบบประสาทและการทำงานของสมอง ช่วยกระตุ้นความจำและช่วยให้อารมณ์ของเราคงที่ ข้อ ห้า สำหรับผู้ป่วยโรคไต เติมโปรตีน ข้อนี้สำคัญมากๆเลย เราสังเกตไหมว่าผู้ป่วยโรคไตจะมีอาการบวม เพราะเนื่องจากมีการสูญเสียโปรตีน ไข่ขาวนี่ช่วยเติมโปรตีนให้กับร่างกาย โดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคไต ที่สำคัญผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง อาจมีภาวะไข่ขาวรั่ว คือมีปริมาณอัลบูมินในปัสสาวะมากเกินปกติ สังเกตได้จากลักษณะปัสสาวะที่เป็นฟองคล้ายฟองเบียร์ ซึ่งเมื่อเกิดภาวะไข่ขาวรั่ว ร่างกายผู้ป่วยโรคไตก็อาจจะขาดโปรตีนและสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ ดังนั้นไข่ขาวจึงเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเติมโปรตีนให้ร่างกายผู้ป่วยโรคไตได้ หก ส่งเสริมภูมิคุ้มกันอ่ะไข่ขาวส่งเสริมภูมิคุ้มกันอย่างไร เรามาฟังกันเลย แน่นอนโปรตีนเป็นอีกหนึ่งอาหารสำคัญของระบบภูมิคุ้มกัน และเมื่อเรารับประทานไข่ขาวเข้าไป นอกจากจะได้รับโปรตีนแล้ว ร่างกายยังได้รับวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งล้วนแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้น อย่างไรก็ดีการรับประทานไข่ขาวอย่างปลอดภัย ควรรับประทานไข่ขาวที่ปรุงสุกแล้ว เมื่อให้ความร้อนเข้าไปทำลายเชื้อโรคที่อาจมากับไข่ขาว และเพื่อสลายโปรตีนอะวิดินที่อาจไปขัดขวางการดูดซึมไบโอตินของร่างกาย อ่า ข้อที่เจ็ดบำรุงผิวหน้า หลายคนที่บอกโอ้ยอยากหาอะไรบำรุงแต่บางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าที่มันแพงแล้วมันจะดีจริงไหม เรามาดูเลยไข่ขาวช่วยเราบำรุงผิวหน้าได้เป็นอย่างดีอ่ะเรามาฟังกัน แน่นอนเลยค่ะ การบำรุงผิวหน้าพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ไข่ขาวอุดมด้วยวิตามินหลากหลายชนิดที่สำคัญสำหรับผิวสาวๆหลายคน จึงนำไข่ขาวมาพอกหน้าเพื่อบำรุงผิวให้ขาวใสไร้สิวเนียนนุ่ม ลดจุดด่างดำแถมยังช่วยให้ผิวแข็งแรง ลดอาการแพ้ไปในตัว ประโยชน์ดีขนาดนี้เราเลยมีสูตรพอกหน้าด้วยไข่ขาวมาบ่อยๆ มาบอกให้เลยว่าทำอย่างไรบ้างอ่าเดี๋ยวพี่ปลาจะมีบอกในคลิปเราต่อไป ข้อที่แปด ผม หลายคนบอกผมมีปัญหามากเลยพี่ปลาผมมันเสีย ผมมันแตกปลาย ผมไม่มีน้ำหนัก เชื่อไหมคะว่าหลายคนเนี่ยใช้สูตรหลายสูตรแต่ก็ไม่ดีเท่ากับการใช้ไข่ขาว แล้วไข่ขาวทำประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลยว่า การบำรุงผมสวยนอกจากประโยชน์ความงามเรื่องผิวหน้าแล้ว ไข่ขาว ยังช่วยให้ผมสวยได้อีกด้วย โดยให้นำไข่ขาวมาตีเป็นฟอง ผสมกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อย คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วนำมาหมักผมทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที เสร็จแล้วสระผมให้สะอาด ทำแบบนี้อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เส้นผมของคุณจะค่อยๆมีสุขภาพดีขึ้น ไม่ชี้ฟู แถมยังมีน้ำหนักและเงางามอย่างเป็นธรรมชาติอีกด้วย ข้อที่เก้า โอ้โห หลายคนบอกว่าไข่ขาวช่วยรักษาแผล จริงหรือเรามาดูซิว่าไข่ขาวช่วยรักษาแผลอย่างไร เนื่องจากไข่ขาวสามารถเกาะบนผิวเราคล้ายกับฟิล์มได้ จึงถูกนำมาใช้ปฐมพยาบาล รักษาแผลผู้พองหรือแผลน้ำร้อนลวกในเบื้องต้น เพื่อลดความแสบร้อนลง วิธีการเหรอคะง่ายๆเลย ให้นำไข่ไก่มาหนึ่งฟอง แล้วแยกเอาเฉพาะไข่ขาวมาทาบริเวณที่ถูกน้ำร้อนลวกให้ทั่ว ทิ้งไว้สักพักจนแห้งจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาด รอยแผลแดงหรือผู้พองก็จะหายไป อย่างไรก็ตามก่อนทาไข่ขาวอย่าให้แผลโดนน้ำเย็น หรือแค่แกะเกาแผลเป็นอย่างขาด เพราะว่าอะไรเหรอคะ จะทำให้ผิวหนังของเราถลอก อ่า ตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าโอ้โหประโยชน์ของไข่ขาวมีมากมาย บางคนยังไม่รู้เลยเดี๋ยวพี่ปลาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่หนึ่ง เป็นโปรตีนคุณภาพดี สอง กระตุ้นการทำงานของร่างกาย สาม ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สี่ บำรุงระบบประสาท ห้า เติมโปรตีนให้ผู้ป่วยโรคไต หก ส่งเสริมภูมิคุ้มกัน เจ็ด บำรุงผิวหน้า อ่า แล้วก็แปด บำรุงผมของเราให้สวย ข้อเก้าแน่นอนค่ะ ช่วยรักษาแผล ถึงตอนนี้แล้ว เรารู้ถึงสรรพคุณหรือประโยชน์ของไข่ขาวแล้ว รีบหามากิน และแน่นอนเลย อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาจะส่งให้ตลอด เรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ